สวัสดีค่ะมื้อนี้มาเฮ็ดเอ่อซุปหน่อไม้ส้มสู่พ่อแม่พี่น้องกินเนาะจ้ะเฮาก็ล้างหน่อไม้ส้มแล้วก็เอามาต้ม ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า พอต้มแล้วเฮาก็มาต้มอ่าปลาทูเพราะว่าเฮาสิซุปใส่ปลาทูเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าต้มให้มันสุกเนาะจ้ะ เฮ็ดคือป่นนี่เนาะจ้ะพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็มาขางัวโอ๊ยขัวงาพี่น้อง มาขัวงาขัวพอเหลืองๆแล้วก็ไปตำใส่เอ่อตักใส่ถ้วยไว้เด้อจ้ะ หลังจากขัวงาก็มาขัวพริกหอมกระเทียมเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ขัวแล้วอ่าเราก็เอามาตำพอมันสุกแล้วก็มาตำเนาะพี่น้อง ตำแล้วก็เอาอ่าปลาทูที่เราต้มแกะไว้เนาะจ้ะใส่ลงไป ตำเป็นตำป่นนะพี่น้องจ๋า ใส่ลงไปแล้วก็ตำเนาะจ้ะเพราะมันแหลก หลังจากนั้นเราก็ใส่หน่อไม้ส้มที่เราต้มสุกแล้วเนาะจ้ะพี่น้องใส่ลงไปแล้วก็ตำตำอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะตำคลุกเข้าให้มันเข้ากันนะพี่น้อง ซุปหน่อไม้แซ่บๆบ้านเฮาเนาะจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปอะพี่น้องที่เราต้มสุกเนาะจ้ะเพราะว่ามันแข็งเกินไปแล้วก็ใส่งาที่เราคั่วแล้วลงไปเนาะจ้ะพี่น้องให้มันหอมๆใส่ชูรสจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ตามด้วย หอมบัวเนาะจ้ะ หอมเปรย์แล้วก็ใบสะระแหน่เนาะจ้ะใส่ลงไปพี่น้อง เสียดายบ่มีผักแพรวพี่น้องจ๋าแล้วก็คลุกเข้าโคเล่โคเล่ยั่วยั่วหน่อยนึงเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าตำแห้งใบผักเอ่อเพิ่นสิบอบช้ำ แล้วก็ซิมเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเป็นจั่งใดแซ่บไปถึงสามโลกว่าซ่านมาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋ามากินซุปหน่อไม้แซ่บๆซุปหน่อไม้ส้มแซ่บๆนำกันจ้า
สวัสดีค่ะแซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้วมื้อนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ ซุปหน่อไม้ส้มว่าซ่านพี่น้องจ๋าซุปหน่อไม้ส้มใส่ปลาทูแซ่บๆแบบอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะใส่งาพร้อมเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าผักก็มีบักถั่วผักกาดจองแล้วก็ผักแข้งแล้วก็มีดอกแคนำพี่น้องจ๋าแต่ก่อนสิกินยายนางก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายหลายเด้อจ้ะที่แวะเข้ามารับชมรับฟัง มามาพี่น้องจ๋ามากินนำกันแซ่บๆเฮ็ดแล้วก็ยกมาสู่พ่อแม่พี่น้องกินเดียเนาะพี่น้องจ๋า มาเด้อมาเด้อพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวในประเทศอยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า มากินซุปหน่อไม้ส้มกับยายนางเด้อจ้ะ อุ่นพี่น้องจ๋ารู้ทางคุย อืม หอมข่างัวบ่แม่นจ้ะ ขั่วงาจ้ะ <laughs> หอมอีหลีพี่น้อง อืม ยายนางเพิ่งได้กินในรอบ สามสิบสี่สิบปีเนาะ คือว่าแหละไปอยู่กรุงเทพเป็นจำนวนมากพี่น้องจ้ะ <laughs> ส้มกำลังดีเนาะพี่น้องจ้า อืม อืม แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย เสียดายบ่มีผักแพรวใส่เนาะพี่น้องจ๋า อืม เมนูมื้อนี้เจริญอาหารดีขนาดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่ได้กินมาโดนและอีกอย่างก็คือมันสิส้มอำลำพอดีนะพี่น้อง อืม หอมงาดีขนาดพี่น้อง พี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ยายนางพาพี่พาน้องกินซุปหน่อไม้ส้มก็ขอจบไปแต่เพียงแค่นี้นอกจากแซ่บหลายก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายหลายเด้อจ้าที่แวะเข้ามารับชมรับฟังก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งในเด้อจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ